ผ่าออกมาเนื้อขาวขายที่หน้าเลยนะ
<laughs> ลุ้นลุ้นลุ้น
อืม
พี่นัทใส่ปุ๋ยอะไรดูแลเขาค่ะ
ปุ๋ยตรงนี้ก็มีขี้ไก่บ้างครับเขาไม่ค่อยเลือกครับพวกนี้ไม่กลัวปุ๋ยไม่ไม่กลัวปุ๋ยคอกครับ ขี้ไก่ขี้วัวใส่ได้แล้วก็สูตรเสมอครับ
ปุ๋ยคอกนี่ก็คือไม่ได้หมักเลยใช่ไหมคะพี่นัท
ไม่ได้หมักเลยครับอันนี้ก็คือซื้อมากระสอบละยี่สิบก็คือแบ่งใส่เลยหนึ่งกระสอบใส่แปดเก้าต้นนะครับต่อครั้ง
พี่นัทต้นอะไรคะทำไมสวยจัง
ฝรั่งแดงอโยธยาครับผม
โอ้โห แดงอโยธยาแดงทั้งใบทั้งดอกทั้งผลเลย
ใช่รสชาติอร่อยด้วยนะครับ
แปลงนี้เป็นแปลงเลี้ยงต้นพันธุ์ใช่ไหมคะพี่นัท
เป็นแปลงปลูกครับแปลงปลูกที่ขยายพันธุ์ครับ
ค่ะ สวนของพี่นัทมีการขยายพันธุ์แบบไหนบ้างนะคะ
ฝรั่งมีทาบกิ่งเป็นหลักครับเสียบยอดเป็นรองครับ ทาบกิ่งจะโตเร็วนะครับแล้วก็ได้กิ่งที่ใหญ่ที่สมบูรณ์เราใช้ตอใหญ่สามารถทาบไปขยายพันธุ์ได้เลยครับ
นอกจากแดงอโยธยาแล้วมีแดงอย่างอื่นไหมคะพี่นัท
ก็มีแดงศรีสะเกษแล้วก็ซับนารายครับมีสามอย่างครับที่เราปลูกอยู่
ค่ะ เลี้ยงยากไหมคะฝรั่งเนี่ย
ไม่ยากเลยท่านผู้ชมลองดูนะครับเนี่ยยากไหมดูใบ
สวยมาก
ครับผมยาก็เดือนละสองครั้งป้องกัน แมลงหวี่ขาวครับเพี้ยก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่
เขาชอบดินแบบไหนคะพี่นัทฝรั่ง
ได้หมดเลยนะครับฝรั่งไม่ค่อยเลือกดินครับ ปลูกได้หมดครับฝรั่ง ดินเหนียวดำๆยิ่งชอบครับ งามมากรสชาติดีครับ มีดินทรายแหละที่จะเปลืองปุ๋ยมากกว่าเขาหน่อยแต่ก็รสชาติดีครับ
ปลูกไว้กินไว้ขายปลูกไว้ประดับได้เลยนะคะ
ใช่ครับถ้าใครจะปลูกไว้กินไว้ขายก็ปลูกห่างสักประมาณสองคูณสองเมตร สองคูณสามเมตรอย่างนี้ได้เลยครับสี่คูณสี่เมตรสามคูณสามเมตรนะครับ แต่ระยะที่ใกล้ๆที่ผมบอกเมื่อกี้ก็คือระยะที่ใกล้สุดแล้ว ครับแต่ของผมปลูกห่างกันเมตรเดียว คือเราขยายพันธุ์นะครับ
อย่างการขยายพันธุ์แบบนี้สามารถตัดขายได้กี่เดือนคะพี่นัท
สี่สิบวันห้าสิบวันแต่ผมจะตัดที่ห้าสิบวันนะครับให้ไม้มันแข็งแรงหน่อยถ้าสี่สิบวันก็ได้แต่ว่ามันจะเร็วไปนิดนึงแต่ก็ได้เหมือนกันครับ
แล้วอย่างต้นตอที่เรามาปลูกนี่คือเป็นตอป่าใช่ไหมคะพี่นัท
ใช่เขาเรียกว่าฝรั่งขี้นกครับ
ฝรั่งขี้นก
ใช่แล้วก็เพาะตอฝรั่งขี้นกเนี่ยประมาณห้าเดือนหกเดือน แล้วเราก็เอามาขยายพันธุ์ กับฝรั่งแดงโดยการทาบกิ่งทาบกิ่งของเราเรียกว่าแขวนตุ้มนะครับแบบนี้จะได้รากแก้วไปด้วยนะครับ ต้นปลูกแล้วมันก็จะโตไวแล้วก็แข็งแรงครับ
แล้วอย่างตอป่าฝรั่งขี้นกที่เราเอามาทำพันธุ์นี่เขาจะอายุยืนไหมคะพี่นัท
อืมฝรั่งโดยทั่วไปก็อยู่ประมาณ สามถึงห้า ปีนะครับที่ผลผลิตดีๆถ้าแก่เกินนี้ก็คือถ้าคนไม่ได้ทำสวนนะคนทั่วๆไปก็ไว้ได้ยาวเลย แต่ถ้าคนทำสวนนะพอฝรั่งมันอายุมากขึ้นมันเก็บลูกมานานมันก็ผลผลิตมันจะเริ่มลดลงเราก็เปลี่ยนปลูกใหม่ครับ
ค่ะ พี่นัทใส่ปุ๋ยอะไรดูแลเขาค่ะ
ปุ๋ยตรงนี้ก็มีขี้ไก่บ้างครับเขาไม่ค่อยเลือกครับพวกนี้ไม่กลัวปุ๋ยไม่ไม่กลัวปุ๋ยคอกครับ ขี้ไก่ขี้วัวใส่ได้แล้วก็สูตรเสมอแต่ว่าผมไม่ได้ใช้เสมอของเคมีครับผมใช้หกสามสามครับของสิงโตน้ำเงินแล้วก็อะมิโนฮิวมิกฟูวิกครับของสิงโตน้ำเงิน ครับ
ปุ๋ยคอกนี่ก็คือไม่ได้หมักเลยใช่ไหมคะพี่นัท
ไม่ได้หมักเลยครับอันนี้ก็คือซื้อมากระสอบละยี่สิบก็คือแบ่งใส่เลยหนึ่งกระสอบใส่แปดเก้าต้นนะครับต่อครั้ง
เวลาใส่ก็คือบริเวณโคนของตอป่าเลยใช่ไหมคะ
ครับห่างจากโคนประมาณสามสิบเซนนะครับแล้วก็โรยรอบๆเลยครับ
ค่ะ เขามีลูกทั้งปีไหมคะพี่นัทฝรั่ง
ออกได้เรื่อยๆครับฝรั่งครับออกได้เรื่อยๆเลย อันนี้เป็นใบยาวครับเป็น ฝรั่งแดงศรีสะเกษครับตัวนี้อันนี้ก็ปลูกดินก้นบ่อนะครับเนี่ยดินก้นบ่อเอามาถมที่ครับ แล้วก็ปลูก
ต่างกันที่ลักษณะใบใช่ไหมคะพี่นัท
ใช่ครับอันนี้จะใบยาวๆเรียวๆครับ ของผมที่เห็นนี่ก็รุ่นหลังนะครับทำไม่ทันเพื่อนครับเพราะว่าเราทำทุเรียนเป็นหลักครับอันนี้ก็ทำเสริมเฉยๆครับ พอได้ค่าปุ๋ยค่ายาครับ
เหมือนจะเป็นพืชแบบว่าทำเงินได้ไวกว่าทุเรียนใช่ไหมคะพี่นัท
ใช่ครับผมทำ เป็นพืชอายุ การเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เร็วครับพวกนี้
อย่างนี้ก็คือไม่ได้ปล่อยให้เขาติดลูกจนดก
ถ้าติดลูกแล้วมันกิ่งมันจะไม่สวยครับเราจะตัดดอกทิ้งหมดครับ
ค่ะ
เวลาคนงานมาทำเนี่ยเวลาคนงานเขาเห็นดอกเขาจะให้เขาหักออกให้ครับไม่งั้นกิ่งมันจะไม่ค่อยสวยครับถ้ามันมีดอกติดลูกยอดมันจะไม่เดินครับ
รสชาติแดงสีสะเกตกับแดงอโยธยานี่ต่างกันไหมคะพี่นัท
อืมผมชอบแดงอโยธยามากกว่าครับเรื่องรสชาตินะ
พี่นัทพี่นัทเจออันนี้ค่ะ
ครับ
พี่นัทอะไรอยู่ตรงโคนเขาคะดกมาก
อ๋อครับเนี่ยลูกของเขาก็จะเป็นประมาณอย่างเงี้ยครับ นี่ครับ แต่ว่าอันนี้ผมไม่ได้ดูแลนะเอากิ่งอย่างเดียวครับผม
ค่ะ
เราไม่ได้ห่อมันได้อะไรครับสีมันก็จะไม่ค่อยแดงเท่าไหร่นะครับ นี่เนื้อเขาไม่มีเม็ดเลยครับเม็ดน้อยมาก
ปลูกประดับปลูกไว้ทานปลูกไว้ขายได้นะคะ
ครับ เนี่ยดวงเม็ดไม่มีเลยครับ ตันแบบนี้เลย
เม็ดน้อยมาก
อือ หวาน
แซ่บเลย
ครับ
ตัวนี้คือแดงอโยธยา
เนี่ยผ่าออกมาเนื้อขาวไข่ที่หน้าเลยนะ
<laughs> ลุ้นลุ้นลุ้น
อืม นี่ครับ
แดงสวยเลยแต่ถ้ายิ่งห่อยิ่งจะเปลือกสีสวยกว่านี้ใช่ไหมคะ
ครับแดงอโยธยา ใช่ครับ เดี๋ยวลองกัดนิดนึงก่อน
ชิมโดยผู้ปลูก
ครับ อันนี้อร่อยกว่าหน่อยนึงครับ
ค่ะ
แล้วแต่คนชอบนะครับผมแต่ว่าผมว่าอันนั้นมันรสชาติมันจะ เรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนมันกลมกล่อมกว่า
ฟังหน่อย
สำหรับท่านที่จะปลูกฝรั่ง หลายๆพันธุ์ด้วยวิธีการเสียบยอดหรือทาบกิ่งก็แล้วแต่นะครับ มันจะมีปัญหาหนึ่งนะครับที่คอยเกิดขึ้นคือตัวนี้ครับต้นตอ เขาจะแตกออกมานะครับเราจะต้องตัดทิ้งนะครับเนี่ย ต้นตอนี่คือฝรั่งขี้นกถ้าเราไม่ตัดเนี่ยเขาจะแตกขึ้นมาแข่งกับต้นแม่
ค่ะ
แล้วก็จะทำให้ต้นแม่เนี่ยโตช้ากว่าเขานะครับเพราะเขากินอาหารเก่ง ครับเพราะฉะนั้นเราต้องหมั่นตัดในช่วงแรกออกหน่อยนะครับแต่ถ้าตัดออกแล้วเนี่ยผ่านปีไปแล้วมันก็จะไม่ค่อยเกิดแล้วครับ นี่ครับลูกของเขาจะเป็นสีนี้ครับแดงอโยธยา ครับ
โรคเยอะไหมคะพี่นัท
ไม่ค่อยครับง่ายโอ้ถ้าเทียบกับทุเรียนนะคนละเรื่องทุเรียนเยอะกว่าเยอะครับ
ค่ะ
พลาสติกพันแผลนะครับ ซื้อหลังจากปลูกไปแล้วนะครับ ประมาณหนึ่งถึงสองเดือนนะเราก็ตัดออกครับ พลาสติกพันแผล
อย่างเวลาขายนี่ก็คือ สูงๆแบบนี้เลย
ใช่อย่างนี้เลยครับเนี่ยขายก็อย่างนี้เลยร้อยห้าสิบ ร้อยสามสิบ ร้อยยี่สิบ แล้วแต่ใครซื้อมากซื้อน้อย
ค่ะก็มีบริการส่งแบบเหมากงอย่างเดียวนะคะ
ใช่ครับผมหนึ่งกงได้ร้อยหนึ่ง ร้อยยี่สิบแปดสิบห้าสิบแล้วแต่ว่าสั่งต้นเล็กต้นใหญ่
ค่ะ
ครับค่าส่งพันเจ็ดราคาเดียวทั่วประเทศครับ
รับของที่ไปรษณีย์
ไปรษณีย์นะครับผม
แบบกล่องแบบตะกร้าไม่ได้ส่งนะคะบางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่ส่งแบบกล่องแบบตะกร้านะคะมันอาจจะทำให้ต้นไม้เสียหายนะคะ
ใช่ครับผมเคยส่งแล้วมันช้ำนะไม่คุ้มเราตัดสินใจไม่ทำเลย
ค่ะ
ครับ
ถ้าเสียหายสวนก็ต้องเคลมให้อีกนะคะ
ใช่ใช่ครับผม
ก็คือสะดวกแต่แบบเป็นกรงหรือว่าจะมารับหน้าร้านก็ได้นะคะหน้าสวน
ครับผม ของเราจะควั่นนานนะครับสังเกตดูเนี่ยควั่นจนเปลือกแห้งแล้วเรายังไม่ตัดเลยนะครับเนี่ยเพราะว่าเราต้องการรอให้ใบตรงนี้ค่อนข้างแก่ก่อนนะครับเพื่อที่เวลาตัดไป สามสี่ วันจะได้ไม่เฉาครับผม จะได้ไปพร้อมปลูกได้เลย
พี่นัทคะถ้าบางท่านซื้อทั้งทุเรียนแล้วก็ฝรั่งไซส์ประมาณนี้ใส่กรงเดียวกันได้
ครับ ครับ ได้ครับใส่ไปรวมกันไปได้ทุเรียนถุงกับฝรั่ง ครับสามารถรวมกันไปได้เลยครับ
ค่ะ
ครับค่าส่งไม่ได้คิดเพิ่มใครสนใจจะอุดหนุนผมซื้อฝรั่งแดงไปปลูกครับก็โทรมาได้นะครับตามเบอร์ที่แจ้งไป เดี๋ยวขึ้นไว้ให้หน้าจอนะครับ คลิปนี้ผมก็ แจ้งไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ